นี่เป็นการรวมตัวกันของแบบสามพิธีกรที่ดังที่สุดในช่อง
ใน
One Playground
ในหมวด
ในหมวดบันเทิงบรรลัยบรรทมบรรเลง
ไปงมแบบหอยงมอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบาดมือมีอุบิเหตุอะไรเงี้ยใช่ไหมพี่อ่าวันนี้เรามางมปูเนื้อครับพี่
อ่า โอ้โหไอ้แหลมๆมันเยอะกว่าเดิมอีกนี่ผมได้ยินชื่อเสียงคุณมาว่ารายการคุณนี่คือทำจริงแล้วทำนานอย่างน้อยรายการนี้ต้องมี ห้าถึงหก ชั่วโมง
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่มันมาแล้วพี่เอาเลยพี่
ฮ่าเฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
ไอ้บู ไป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  อย่าแตกตื่นทุกคน
เดี๋ยวชวนคุยเยอะเดี๋ยวนาน เรา แล้วเขาก็ไม่เขาก็บีบมะนาวไม่จบเนี่ยมึงคุยกับเขาเนี่ยที่บอกว่าทำอาหารสามชั่วโมงจริงไหม
จริงครับ
จริงที่บอกว่าถึงสี่โมงบ้าไม่ถึงหรอกจริง
พี่ครับทำไมน้ำน้ำคกฟองอย่างเงี้ย
แม่งเอ้ย นานเหลือเกิน
เอาจริง นานชิบหายใครจะมา